สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องในวันนี้นะครับผมอยากขอความช่วยเหลือจากคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลทั่วประเทศในประเทศไทยเลยนะครับกำลังต้องการเลือดเป็นอย่างมากเลยครับผมเองก็เพิ่งไปบริจาคมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับถ้าคุณผู้ชมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับและอยากจะทำบุญนะครับไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะเลยครับเพียงแค่ไปบริจาคเลือดที่โรงพยาบาลแบบผมนี่แหละครับโรงพยาบาลใกล้บ้านท่านนะครับสามารถเดินเข้าไปบริจาคได้เลยครับผมโอเคครับมาเข้าเรื่องของเราในวันนี้เลยนะครับสำหรับชาวครอบครัว OPPO ทุกท่านนะครับในมือถือหลายๆรุ่นนะครับตอนนี้เริ่มได้ทยอยอัปเดตเวอร์ชัน Android เป็นเวอร์ชัน11 ColorOS 11 กันแล้วใช่ไหมครับผมและนี่ก็เป็นหนึ่งคำถามนะครับที่คุณผู้ใช้ที่ได้อัปเวอร์ชัน Android 11 Color 11 เนี่ยถามกันเข้ามานะครับเพราะว่ามันมีฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับในโหมดกล้องของเรานะครับนั่นก็คือระบบตรวจจับรอยเปื้อนที่เลนส์นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าระบบนี้นะครับมันดีมากๆเลยครับมันเป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยเช็คนะครับว่าเลนส์กล้องของเราเนี่ยมีอะไรมาบังหรือเปล่าเปื้อนหรือเปล่าหมองเกินไปหรือเปล่านะครับเวลามันตรวจพบเจอเนี่ยมันจะแสดงขึ้นแบบนี้ครับคุณผู้ชม ใช่แล้วครับและนี่เป็นเรื่องที่คุณผู้ใช้บางท่านตกใจนะครับว่าทำไมมันถึงขึ้นอย่างนี้ไปปิดตรงไหนตั้งค่าตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับผมโดยในที่นี้นายตึ๋งหนืดจะใช้มือถือ Oppo Reno 4 ในการสาธิตนะครับของผมเนี่ยจะอัพเป็น Android 11 นะครับ ColorOS 11 แล้วนะครับอันดับแรกนะครับเราจะเข้าไปที่ตั้งค่าตัวแอปพลิเคชันกล้องของเราเลยนะครับเราก็เข้าไปที่กล้องเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาในแอปพลิเคชันกล้องของเราแล้วนะครับให้คุณผู้ชมไปที่เมนูตั้งค่าครับที่เป็นไอคอนฟันเฟืองตรงนี้นะครับบริเวณมุมขวาบนนั่นเองนะครับเราก็คลิกเข้าไปเลยครับ ปึ๊บหลังจากคลิกเข้ามาในเมนูการตั้งค่ากล้องแล้วนะครับให้คุณผู้ชมหาเมนูการตั้งค่าขั้นสูงนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับให้เราเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาแล้วนะครับในเมนูการตั้งค่าขั้นสูงเนี่ยมีให้เราตั้งหลายฟีเจอร์เลยครับแต่ฟีเจอร์ใหม่ที่คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับนั่นก็คือระบบตรวจจับรอยเปื้อนบนเลนส์นะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการเปิดใช้งานก็สามารถเปิดใช้งานแบบผมได้เลยแต่ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าไม่ชอบเลยที่มันมีข้อความแจ้งเตือนนะครับคุณผู้ชมก็สามารถมาปิดได้เลยครับปึ๊บ เรียบร้อยครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถเปิดปิดใช้งานฟีเจอร์ระบบตรวจจับรอยเปื้อนบนเลนส์ได้แล้วครับแต่ของผมเนี่ยผมจะเปิดไว้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ตัวนะครับว่าเลนส์เราเปื้อนจากคราบไขมันบนมือเราหรือเปล่านะครับถ้ามีระบบนี้เนี่ยคอยแจ้งเตือนเนี่ยเราก็จะได้หมั่นเช็ดหมั่นทำความสะอาดเลนส์ของเรานะครับแล้วเราก็จะได้รูปสวยๆนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือวิธีการตั้งค่าฟีเจอร์ใหม่ของเรานะครับที่อยู่ในโหมดกล้องมือถือ OPPO ระบบตรวจจับรอยเปื้อนที่เลนส์นั่นเองนะครับถ้าใครชอบก็เปิดไว้ถ้าใครรู้สึกว่าไม่คุ้นเลยปิดก็ได้นะครับผมสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมดูนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับนายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ ใครแข็งแรงไปบริจาคกันด้วยนะ